ไฟเขียวฝั่งนี้ไฟแดงฝั่งนี้ไฟเขียวฝั่งนี้ไฟเขียวฝั่งนี้ไฟแดง โอ้ย จะหยุดทำไมอ่ะฝั่งนี้ไฟแดงฝั่งนี้ไฟเขียวเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโอ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอุบัติเหตุ เฮ้ยอุบัติเหตุหนักแย่แล้วเฮ้ยเป็นอะไรไหมเพื่อนตกข้างหลังอ่ะ ฉันไม่เป็นอะไร เฮ้ยแล้วเพื่อนขับรถรถอะรถที่สีสีสีแดงอ่ะฉันไม่เป็นอะไรแล้วรถคันสีคันสีขาวอ่ะ โอ้ยโอ้ยโอ้ยฉันหัวแตกเลือดไหลไม่หยุดเลยโอ้ย โอ้ย จะหมดแรงแล้วทำไมหายใจไม่ออกเนี่ยโอ้ยจะหมดสติแล้วเนี่ย เฮ้ยนายนายเรียกลุงแจ้งดิลุงแจ้งลุงแจ้งลุงแจ้งช่วยด้วยลุงแจ้ง มาแล้วลุงแจ้งมีอะไรลูก เดี๋ยวเดี๋ยวลุงช่วยเอง ลูกครูลุงแจ้งครับไอไอจอร์ตินไอแจ๊สตินน่ะมันโดนรถเฉียวรถเฉียวกระทั่งหัวแตกเลยอ่ะ รีรีบดิลุงแจ๊สเดี๋ยวแจ๊สตินมันหมดสติ ไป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 ทั้งคู่เลยรถไม่บุบหรอกไปไปไปทั้งคู่เลยไปไป ไปไป ก็สำหรับนี้นะครับอันนี้เป็นการแสดงเท่านั้นนะครับ